สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปวิดีโอของครูปอค่ะ ที่คุณกำลังรับชมอยู่ผ่านทางเพจของครูปอสอนดี และก็ทาง YouTube นะคะ ที่ครูปอสอนพูดดีค่ะ เป็นชื่อช่องของครูเองนะคะ และหรือว่าใครก็ตามที่กำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live ของพิธีกรนันทพัฒน์โอภาสจิรวัฒน์ค่ะ ครูปอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อย่างที่ครูปอได้จั่วหัวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ของการทำคลิปนี้ ครูปออยากจะถามทุกคนว่าคุณคะเคยเป็นไหมคะที่เกี่ยวกับว่าเวลาที่เราออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ยเราจะมีคำถามแบบนี้ในหัวจะพูดเรื่องอะไรดีใช่จะพูดเรื่องอะไรดี จะต้องเตรียมตัวยังไงใช่จะต้องเตรียมตัวยังไง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคือมันเกิดจากคำถามที่มันอยู่ในหัวของเราถูกต้องไหมคะ แต่ในคลิปนี้ค่ะครูปอต้องการอยากจะให้ทุกคนทำแบบนี้พองเป็นการทลายกำแพงตืดมีกำแพงอยู่ใช่ไหมคะทลายไปค่ะขอเครื่องมือหน่อยนะคะแต่อย่าเลยเก็บกำแพงนี้เอาไว้ก่อนเพราะท่าทางจะเป็น background ที่ดีมากนะคะ <laughs> ครูปอค่ะอยากจะให้ทุกคนทลายกำแพงเกี่ยวกับเรื่องของคำถามทั้งหมดค่ะแล้วมาเริ่มต้นของการลงมือทำเลยค่ะคำถามแรกที่บอกว่าเราจะพูดอะไรเราจะพูดอย่างไรตรงนี้เนี่ยก็ต้องกลับไปดูในหัวข้อเรื่องค่ะว่าเราจะพูดหัวข้อเรื่องอะไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเราโฟกัสในหัวข้อเรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ2ค่ะแล้วมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงถ้าในเรื่องของอุปกรณ์นะคะใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ค่ะง่ายที่สุดเลยค่ะ โต๊ะ ตู้เตียงกล่อง หรืออะไรก็ได้ที่มันพอจะยึดให้โทรศัพท์มือถือของเราวางได้กำแพงก็ได้นะคะ หรือแม้แต่มือของเราเนี่ยแหละค่ะก็สามารถใช้เป็นอุปกรณ์ได้เหมือนกันที่จะทำให้เราพูดหน้ากล้องได้ส่วนอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานของการพูดหน้ากล้องแล้วทำให้เราใช้ไม้ใช้มือได้อย่างเป็นอิสระแบบนี้และก็มีการตัดเสียงแทรกตัดเสียงที่มันเป็นเสียงรบกวนภายนอกออกไปได้ ก็คืออันนี้เลยค่ะขาตั้งกล้องก่อนเลยนะคะชารันขาตั้งกล้องต้องมีนะจ๊ะขาตั้งกล้องอะไรอีกคะไมโครโฟนค่ะทุกคนไมโครโฟนต้องมีนะคะจากนั้นค่ะถ้า advance ขึ้นมาหน่อยไฟเลยค่ะไฟที่สามารถส่องให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูสวยงามดูใสปิ๊งดูเป็นธรรมชาติ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าจะเล่นใหญ่สักขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะคิดอยู่ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ครูปออยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คือไม่ว่าเราเนี่ยนะคะจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณเห็นไหมคะ อิฐที่มันก่อตัวเป็นกำแพงได้แบบเนี้ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากอิฐก้อนแรกเท่านั้นแหละ เมื่อมันต้องมีการเริ่มต้นจากอิฐก้อนแรก มันถึงจะค่อยๆก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็นกำแพงสวยงามให้เรามายืนพิง ให้มันกลายมาเป็นกำแพงบ้านของเราได้ถูกไหมคะ ให้มันได้ใช้ประโยชน์ได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มต้นแม้กระทั่งการก่ออิฐก้อนแรกขึ้นมาเลย มันก็จะไม่เห็นอะไรเลยที่มันเป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นค่ะ คลิปนี้ครูปอก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ในการเริ่มต้นที่จะพูดหน้ากล้องค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอยากจะพูดหน้ากล้อง คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ คุณแค่คิดแค่ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็มองว่าเรื่องนั้นน่ะ คุณจะพูดออกมาอย่างไร มันมีรายละเอียดอย่างไร แล้วคุณก็พูดออกไป แล้วคุณก็ใส่ฟีลลิ่งใส่ความเป็นธรรมชาติของคุณลงไปค่ะ ทำให้ผู้รับสารหรือผู้ฟังที่เขาอยู่หลังกล้องหรือที่เขารับชมอยู่ทางบ้าน หรือที่เขารับชมผ่านทาง Facebook Live รับชมผ่านทาง YouTube รับชมผ่านทางแฟนเพจให้เขาได้รู้ในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร ครั้งแรกเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ perfect มันอาจจะยังไม่ดีหรอก ไม่มีใครทำครั้งแรกได้ดีหรอกถูกไหม แต่ ก็ทำต่อๆไปไงคะ พอมีครั้งแรกแล้วอ่ะ ก็ให้มีครั้งที่ 2 3 4 5 ต่อๆไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีการเริ่มต้นของการออกมาพูดหน้ากล้องนะคะ พูดไปเถอะ พูดไปเลย พูดยังไงก็ได้ พูดไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมจริงๆอ่ะ ฉันต้องการคำแนะนำ วันที่ 28 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 63 นะคะ ครูปอจัดคอร์สขึ้นมาค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่เรียนในกลุ่มปิดใน Facebook นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มปิดกลุ่มลับเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มส่วนตัว เอาสักอย่างหนึ่ง <laughs> มันก็คือกลุ่มส่วนตัว ซึ่งคุณจะต้องมีลิงก์แล้วก็เป็นการเชิญจากครูนะคะ ครูก็จะดึงคุณเข้ากลุ่มค่ะ ถ้าใครอยากจะมาอยู่ในกลุ่มการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนี้นะคะ คุณสามารถทักมาหาครูปอได้เลยค่ะ ที่ ID Line OPORMC จ้ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ติดต่อเข้ามาหาครูได้เลยค่ะ และสำหรับค่าเรียนของคอร์สออนไลน์กลุ่มปิดนี้นะคะ โอ้โห ว้าวมากค่ะทุกคนท่าดอน 500 บาทใช่ค่ะตัวเนี้ย 500 บาทเท่านั้น 500 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าหนูอยากจะเรียนแบบตัวต่อตัวค่ะครู อยากเรียนตัวต่อตัวเลย อยากแบบ สบตาครูผ่านทางออนไลน์อะไรแบบนี้ ก็ได้ค่ะ ถ้าเรียนแบบสบตากันนะคะ พูดคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ คุณสามารถที่จะติดต่อมาหาครูปอได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูปอว่าได้เวลาแล้วล่ะค่ะ ที่ครูจะต้องไปทำภารกิจ เพื่อจะไปสอนลูกศิษย์ของครูต่ออย่างโลกออนไลน์นะคะ ที่เขาพร้อมจะพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการพูด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะพัฒนาตัวเอง ติดต่อมาหาครูนะคะ ครูยินดีค่ะ ที่จะดึงคุณเข้ากลุ่ม และก็ครูยินดีค่ะ ที่จะสอนคุณแบบตัวต่อตัวเมื่อคุณต้องการนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ